วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบ้านหนองหลวง พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
ปิด ทองพระดูใจ ให้หาย ไม่มีเพื่อนชาย เหมือนปีกลาย มาร่วมปิดทอง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานประจำปีกลางเดือนสิบปิดทององค์หลวงพ่อกับหลวงพ่อขำณวัดแก้วสุริฉาย ปีนี้วัดเราจัดให้มีลิเกชื่อดัง ภาพยนตร์ ดนตรี และการละเล่นอีกมากมาย สองมือร่วมกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา เชิญทุกท่านทำบุญตามกำลังศรัทธา ปิดทององค์หลวงพ่อกับหลวงพ่อขำณวัดแก้วสุริฉายอำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรด้วยกันนะครับ อ้าวเจนเพิ่งมาเลยเอง
จ้าลุง
หายหน้าหายตาไปไหนมาไม่ค่อยได้เจอเลย
ก็อยู่บ้านเลยจ้าไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหน
อ้าวแล้วเองมาคนเดียวหรือ
จ้า
แล้วแฟนเองไปไหนซะล่ะ
ไม่ได้มาหรอกจ้า
อ๋องั้นเที่ยวสุขนะเดี๋ยวลุงขอตัวก่อน
จ้า มองดวงดาวพราวพรางกลางเวหน ทุกเหลือทนระคนเศร้าเฝ้าหวั่นไหว มองหาพี่จนทั่วงานยิ่งหวั่นใจ เพราะปีกลายเคยเที่ยวงานเคียงข้างกัน งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อย เดิน แต่ปีนี้มันดูเขินเขินไม่มี คู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวสาวเขาอารมณ์หวานใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียวขาดผู้เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเคล้าคลากันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพ ระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วมปิดทอง เคยเขาคลากันชิงช้าสวรรค์ก็มี โทคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วม ปิดทอง